พูดถึงโบสุนิตานะครับก็นึกถึงนักร้องคุณภาพเลยนักร้องคุณภาพตัวท็อปของวงการคนหนึ่งเลยมีเสียงเป็นเอกลักษณ์มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนเสียงของพี่โบก็ เป็นเป็น เรียกว่าเป็นอมตะในใจคนครับ
หลังจากปล่อยซิงเกิลรักแท้หรือแค่เหงาลงไปสร้างฐานแฟนเพลงกลุ่มใหม่ได้แล้วโบได้ส่งซิงเกิลใหม่ตามไปติดๆกับเพลงหนึ่งในไม่กี่คนซึ่งจะได้ยินเสียงร้องนุ่มๆของโบคลอไปกับเสียงเปียโนและกีตาร์รวมทั้งเนื้อหาความรักในด้านบวกแบบซึ้งๆที่โดนใจแฟนๆทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟัง
ทุกอย่างลงตัวมากเป็นเป็นเพลงที่แบบ อมตะโรแมนติกได้อารมณ์แถมยัง แถมยังแบบฟังแล้วรู้สึกรู้สึกได้ว่าโหนักร้องคนนี้เก่งอ่ะคือคือบางนักร้องสมัยเนี้ยครับจะมีหลายคนที่เก่งโชว์พาวแต่เราฟังแล้วเราเราไม่รู้สึกตามอ่ะเราก็ได้แต่ก็ร้องเก่งนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้สึกแต่คือในเพลงนี้พี่โบสามารถทั้งโชว์ความสามารถ แล้วก็ทำให้คนรู้สึกอินกับความหมายของเพลงไปด้วยได้ผมว่ามัน มีไม่เยอะนะที่ทำได้แบบกลมกล่อมขนาดนี้